จงฮักกันเด้อ ใจน้องเมานะ
คือทองให้ใส่ เหลื่อมทั้งแขนทั้งคอ มือถือรุ่นใหม่ เงินทองใช้จ่ายจนพอ หนุ่มรูปหล่อ
มีหัวใจใครแน่นอน ยิงรายสะร้อนสุดซ้อนมีผล จึงก่อกอกลวงกันเวียนวน ฉันต้องเกียดโคลนรักเราสุขสำราญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้จะเป็นคลิปเก็บตกของบรรยากาศ ฉลองปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่เห็นนี้ก็คือ คุณอาของมาดามติ้งนะคะ วัย เก้าสิบห้า ปีแล้วค่ะ ได้อวยพรให้หลานผ่านทาง Face Time นะคะ คุณผู้ชม ญาติผู้ใหญ่ของมาดามติ้งก็เหลืออยู่แค่คนเดียวนะคะ พ่อแม่ของมาดามติ้งก็เสียชีวิตแล้วนะคะ ก็เหลือแต่คุณอาค่ะ ตอนนี้ก็ เก้าสิบห้า ปีแล้วนะคะ เสร็จจากนี้นะคะ ตอนค่ำคืนของคืนนี้ก็มาดู บรรยากาศการฉลองปีใหม่ เป็นคลิปเก็บตกนะคะ ฉลองปีใหม่ของครอบครัวมาดามติ้งนะคะ คือครอบครัวของพี่ชายกับพี่สะใภ้นะคะ อันนี้จะเป็นบางส่วนนะคะ พี่ชาย พี่สะ พี่สาวของมาดามติ้ง มีเยอะ มีหลายคนนะคะ เจ็ดคนค่ะ
หัวใจให้มันนวลอ่องต้องไม่ได้เป็นคู่ของไม่ได้เป็นแม่ของบักคำน้อยไม่ได้เป็นคนรัก
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจาก คลิปที่แล้วนะคะ การฉลองเข้าดาว และการจับ รางวัลในวันปีใหม่ของครอบครัวนะคะ
เอาจับได้สองอัน แม่ซ้ายขวา ซ้ายขวา แม่จับมันคั่วกันมา ขวา ขวาขวาขวาแม่หรือขวาเอก
ขวาไหนก็ได้บอก
เฮ้ยมัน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 อันนี้อยู่ต้องต้อง
เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชมคลิปจับรางวัลนะคะ
ขวาไหนขวาแม่ขวาเอก เอาแม่หยิบอันไหน
เป็นคลิปที่แล้วนะคะ ก็ ไปชมย้อนหลังได้นะคะ
นี่นะครับ
มาดามติ้งฝากด้วยค่ะ
เป็นเป็นอันนี้ก็คือจับว่ายานาลีจะ
โดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงก็ลงตรงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์แล้วเหลือกะมงเท่งโมเท่งมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงก็ลงตรงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนต์แล้วเหลือกะมง
เป็นตาฮักบ้านนี้ให้ใครมาส่งได้บ่คือใส่นอ ยี่ห้อยา เป็นตาสั่งเอาให้ผู้สาวหลายน้องกะบ่ มาแลกเฟซไลน์นาง สิเฝ้าทำคะแนน อยากมีแฟนคืออายว่าแบบบ่อายคนนี้หนูมักเขาเอิ้นที่รัก ได้บ่ ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะยามสบตากับอายคนลาคนนี้หนูขอ คนนี้หนู มัก อยากได้อยากได้ โอ้มาร้องน้อยโอ้ พี่ผามาเต้นกับป้าหน่อยสิ ไม่มียังไม่ได้คุยกันเลยมาคุยกันหน่อย เพลงอะไร แฟนแฟนยัง โอ้
ของใครนะครับ เป็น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  แต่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  จะบอกเลยว่าใครได้ของตะเหมียวนะ แกะเลยนะให้แกะเลยนะ คือจะบอกว่า ต้องเท้าความเดิมเหรอปีแรกที่เริ่มจับปีแรกได้อะไรนะ
ขนมอิมพีเรียลกระป๋อง
อิมพีเรียลปีแรกที่จับมาไม่จบสามร้อยเหมือนเดิมอิมพีเรียลคนอื่นคือแบบตุ้มตาตุ้มตาเครื่องใช้ไฟฟ้า
แต่แค่โจทย์สามร้อยบาทแต่เป็น
อิมพีเรียล เออ
คุกกี้เทศกาลปีใหม่
รอบที่สองมาม่า
โอ้
มาม่ากับเงิน รอดแล้ว
ไม่ไม่ต้องใครลุ้นของของพี่เหมียวแล้ว
นี่นะครับ นี่นะป้าเหมียวนะ นี่นะป้าผู้ใหญ่บ้านเลยสไตล์ผู้ใหญ่บ้าน เอ่ออันนี้กับ
เออแบบนี้แหละ
เอาเอาสไตล์นี้นะ
สไตล์ผู้ใหญ่บ้านต้องแบบนี้แหละ
เฮ้ยพี่โบดูสิแสงไฟอ่ะเอ้ยเราไม่ได้เอาลงมาดูฝั่งนู้นเขามีแสง
ไล่จิตต้องดีหรือเปล่า
มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เออหรือว่าหรือว่าเราแบบขี่หาไปแต่คือมันตรงนี้ใกล้ๆนี่แหละ
ไม่มัน
มันอยู่ตรงข้ามเรานี่เองอะเจ๊
ใช่ดีเจภูมิไหมครับตรงนั้น
ไม่ใช่ <laughs> มันอยู่อีกไกลอยู่พี่
แต่เราไม่ได้ชาร์จไง
นะครับก็วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตรงกับ ไม่รู้นะครับวันนี้ปีเป็นปีกระต่ายนะครับเป็นปีกระต่ายปีเถาะนะครับ ก็ เอ่อก็ไม่มีอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราจับฉลากกันก่อนสักสักสามสามฉลากจากจากทั้งหมดเท่าไหร่ใส่แปด เป็นเป็นฉลากฉลากปกตินะครับก็คือที่เอามาจับนะครับส่วนฉลากพิเศษเดี๋ยวไว้สุดท้าย นะครับ
ของป้าเห็นหรือยังของคุกกี้อ่ะ
อ่า รบกวนขอโปรเจกต์ครับโปรเจกต์
เมากับเมาพอตายก็ยังแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขา โอ้ยมันเจ็บเพราะปานที่ใจขาดลอยไปกับสายลมซา ลิ้วหลุดไปคือว่าที่เอาขึ้นบ่ได้ ให้เอาเราเข้าปากสำลักจนน้ำตาไหลคนใส่เสียง
มาเด้อขวัญ